เคยเห็นหลายๆคลิปนะคะ เขากินไอ้เจ้าสิ่งนี้ค่ะ
สดชื่นมาก
วันนี้มาเจอที่เชนไนเป็นร้านโดชาพลาซ่าเป็นอาหารของทางมุมไบนะคะ Raj Khachori ค่ะ เพิ่งเคยลองทานนะคะ อร่อยมาก บอกได้ว่าสดชื่นมาก มันจะเป็นแป้งเหมือนแป้งปานิปุรีค่ะ แล้วก็มีถั่ว มีสะระแหน่ จัสมี่นะคะ แล้วก็มีพวกโยเกิร์ตราดอะค่ะ แล้วก็โรยด้วยแป้งกรอบอะค่ะ ยิ่งทานยิ่งอร่อยนะคะ ข้างในจะเป็นถั่วมันคลุกเคล้ากับมาซาล่า คือทานแล้วรู้สึกว่าถ้ามาแบบหิวๆ สดชื่นเลยจริงๆค่ะ เป็นอาหารที่เพิ่มพลังงานได้มาก
อย่างนี้ใช่
วันนี้ก็เลยมาเจอแล้วก็เลยมาลองทานดู ทานคนเดียวนะคะ ก้อนหนึ่งบอกว่าเท่าๆกับกำปั้นก็ทานหมดค่ะ แต่ว่าถั่วเขาให้เยอะนิดนึง ที่บ้านเราไม่มีให้ลองนะคะ ที่นี่ก็เลยมาเจอที่นี่ เพราะที่นี่นั้นเป็นเหมือนกับเมืองหลวงของทางโซนใต้ก็มีอาหารหลายๆประเทศ หรือว่าหลายๆแห่งมารวมอยู่ที่นี่ เพราะว่าคนจะมาอยู่ที่นี่กันเยอะ ก็เลยได้ลองอะค่ะ พอดีร้านนี้อยู่บริเวณหน้าโรงแรม แฟนมาทานชานะคะ ก็เลยเห็นเมนูอะไรแปลกๆ ก็เลย
อร่อยมาก
อยากจะลองเพราะว่าเห็นหลายๆคลิปลงไป